สวัสดีครับ ผมนายอุดมสายเสนี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นกำนันตำบลหนองคล้า อายุ 55 ปี สมรสกับนางอัญชุลีบัวบุญ มีบุตรด้วยกัน 3 คน ส่วนตัวผมนั้นจบการศึกษาสูงสุดมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เมื่อปี 2557 ครับส่วนประวัติการทำงานของผมนั้นปี 2538 เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองของท่านกำนันสมนึก ในสมัยนั้นเป็นหมู่บ้านวังโขนหมู่ที่ 2 ตำบลหนองค้า มาปี 2545 แยกหมู่บ้านจากบ้านวังโขนมาเป็นบ้านวังสามัคคีหมู่ 8 ได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2545 เป็นผู้ใหญ่บ้านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน 3 สมัย และเป็นกำนันเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2561 จนถึงปัจจุบัน ในส่วนของตำบลหนองคล้ามี 8 หมู่บ้านด้วยกัน เป็นตำบลที่เล็กที่สุดของอำเภอไทรงามเพราะมีหมู่บ้านน้อยกว่า แต่ว่าในความน้อยกว่านั้นมากไปด้วยความร่วมมือและก็การทำงานที่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของทางราชการ และก็ในของกลุ่มผู้นำและก็ชาวบ้านครับ ในส่วนของหมู่บ้านวังสามัคคีหมู่ 8 มี 222 ครัวเรือน ใน 222 ครัวเรือนมีชาวบ้านพันกว่าคนเนี่ยนะครับ เราจะได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านด้วยดี ด้วยเราแบ่งเป็นคุ้มมีทั้ง 6 คุ้ม ใน 6 คุ้มก็จะมีคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้าไปเป็นหัวหน้าคุ้มด้วย เมื่อมีกมหมู่บ้านมีการประชุมประจำเดือน เราก็แจ้งข้าราชการงานหลวงให้ชาวบ้านได้ทราบอย่างต่อเนื่อง เพื่อในการพัฒนาหมู่บ้าน ซึ่งจะรวมไปถึงการพัฒนาประเทศชาตินั้น ซึ่งได้รับความร่วมมือด้วยดีในทุกหมู่บ้าน และก็ในหมู่ 8 ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ครับในส่วนของบ้านวังสามัคคีหมู่ 8 สภาพโดยทั่วไปเราอยู่เป็นชุมชนกระจาย ก็ไม่เชิงหนาแน่นมาก แต่ด้วยประชากรชาวบ้านเยอะนะครับ แน่นอนครับปัญหาย่อมมาจากคนอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อมีปัญหาเนี่ยด้วยหมู่บ้านเราเนี่ยแยกเป็นคุ้มอยู่แล้ว เราก็เลยเชิญคณะกมและผู้นำในกลุ่มต่างๆ ในองค์กรต่างๆของหมู่บ้าน และหัวหน้าคุ้มมาแจงปัญหากัน มานำเสนอปัญหาออกมาเพื่อเราจะได้แก้ไขให้ถูกจุด เมื่อเรารับรู้ปัญหาแล้วเนี่ยเราก็เรียกคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้สรุปปัญหาในแต่ละพื้นที่ของหมู่บ้าน เพราะว่าหมู่บ้านมีอะไรที่ติดขัดตรงไหนจะช่วยได้บ้าง อย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจเราก็พยายามผลักดันให้หมู่บ้าน ให้แต่ละครอบครัวที่มีพื้นที่ในการปลูกบ้านแล้วเหลือพื้นที่เป็นที่ดิน ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ครับในส่วนการแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านนั้น อย่างที่นำเรียนเบื้องต้นไปแล้วครับว่า ชาวบ้านมาจากหลายพื้นที่และมีการประกอบอาชีพหลายอย่าง เช่นทำนาทำไร่ การเกษตร หรือแม้แต่อาชีพรับจ้าง ปัญหาก็ย่อมแตกต่างกันไปครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ด้วยเราได้มีการสำรวจจปฐซึ่งความจำเป็นขั้นพื้นฐานเนี่ยมีประโยชน์อย่างสูงสุด มีการสำรวจอย่างทุกปี ดังนั้นมันจะอัปเดตตลอดเวลาครับว่าชาวบ้านเราเดือดร้อนเรื่องอะไร ใครที่ตกเกณฑ์จปฐใครที่รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ตามที่ทางราชการกำหนด เราจึงนำปัญหาดังกล่าวเนี่ยมาตั้งที่โต๊ะ แล้วก็นำหัวหน้าคุ้มนำผู้ที่เกี่ยวข้องนำกลุ่มองค์กรต่างๆ ในหมู่บ้าน มาพูดคุยเพื่อแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องหนี้สินนอกระบบ ปัญหาเรื่อง การเกษตรราคาตกต่ำทำอย่างไรเราจะลดต้นทุน แต่เพิ่มผลผลิตได้หรือทำอย่างไรเราจะอยู่ได้ เราก็มาคุยกัน เสร็จแล้วเราก็นำปัญหาดังกล่าว ไปเสนอไปแก้ไขโดยบางครั้งก็ต้อง อาศัยหน่วยงานของส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะได้รับการแก้ไขให้กับชาวบ้านครับ อย่างเช่นจปฐที่หน่วยงานพัฒนาชุมชน ของอำเภอรับผิดชอบเนี่ย เราก็ขอในเรื่องของงบประมาณสนับสนุน ในการส่งเสริมการทำอาชีพ เช่นปุ๋ยหมัก ต่างๆ อย่างนี้เป็นต้น ในส่วนของการอาชีพเนี่ยเรื่องงบทุนเนี่ยเราก็ไปยังกศน ของอำเภอไทรงาม ซึ่งมีครูประจำกศนเนี่ยนะครับท่านก็มาดูแลนำวิทยากรมาสอนมาส่งเสริมอาชีพ มาสร้างทักษะพื้นฐานความรู้เพื่อให้ชาวบ้านช่วยเหลือ อย่างเช่นทำน้ำยาใช้เองทำสิ่งของบริโภค อุปโภค บางสิ่งบางอย่างใช้เองก็ลดต้นทุนได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเรารับรู้ปัญหาแล้วเนี่ยเราก็นำไปสู่องค์กรหรือหน่วยงานราชการที่มีกำลังหรือเกี่ยวข้องโดยตรงที่จะช่วยเหลือเราได้ ไม่ว่าเป็นตั้งแต่ท้องถิ่นไปถึงอบจอย่างนี้เป็นต้นครับ ครับในส่วนของกองทุนหมู่บ้านของหมู่ 8 เรามีการระดมเงินทุนของกองทุนหมู่บ้าน โดยจัดเป็นสัดส่วนในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดส่วนหนึ่ง มาตัดชุดให้ชรบหมู่บ้านในการรักษาความสงบ ในส่วนหนึ่งเราก็ ไปซื้อ เมล็ดพันธุ์พืช เพื่อให้ชาวบ้านได้ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ในส่วนหนึ่งเราก็เป็นกิจกรรมในการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กเรียนดีแต่ยากจน หรือผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือกับหมู่บ้าน เช่นประชุมมาพัฒนาร่วมส่วนรวมทำอันนี้เราดูถึงความร่วมมือเราไม่ได้ดูเรื่องของฐานะ หรือความเป็นอยู่ส่วนตัว เพราะว่าโดยส่วนรวมแล้วเราต้องช่วยทุกคนในหมู่บ้านอยู่แล้วครับ ตามสภาพปัญหา จิตอาสานี่จะเป็นหัวหน้าในระดับตำบล แล้วก็ในหมู่บ้านเราก็มีการพัฒนาต่อเนื่องรวมถึงตำบล โดยเรา มีกิจกรรมร่วมกับอำเภอ ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับในของอำเภอ อันนี้เป็นทุกตำบลก็ร่วมของอำเภอ ในการพัฒนาร่วมกับอำเภอแล้วจิตอาสาของตำบลหนองค้าเราก็ยังพัฒนาหมู่บ้านตำบล ไม่ว่าถนนหนทางลำน้ำคูคลอง ห้วยหนองคลองบึง โดยเฉพาะเรื่องของความสะอาดเรื่องขยะเนี่ยนะครับ เราเน้นเป็นกรณีพิเศษ ด้วยตำบลหนองคล้าเนี่ยเป็นตำบลที่ติดกับตำบลพานทองหนองทองไทรงาม มันจะเป็นทางผ่านไปได้หลายจังหวัด หลายหมู่บ้านหลายตำบล ดังนั้นเราจึงรักษาความสะอาดอย่างต่อเนื่อง โดยกลุ่มของจิตอาสาเนี่ยเราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของหมู่ 8 เองเนี่ยนะครับ ผมได้มีการพูดคุยและก็ทำประชาคมในการพัฒนาหมู่บ้าน ในทุกๆนักขัตฤกษ์วันสำคัญของชาติบ้านเมืองเรา อันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของจิตอาสาที่ทำอย่างต่อเนื่องครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐพรน้อยม่วง เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลหนองค้า อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ การประสานงานกับ กำนันน้อยนะคะ เวลาได้รับมอบหมายงานจากอำเภอนะคะ ก็กำนันก็จะมา บอกกล่าวงานให้ไปประชาสัมพันธ์กับลูกบ้าน แล้วก็ให้นำลูกบ้าน ปฏิบัติตาม คำสั่งที่ได้รับมาจากอำเภอนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ที่ได้รับมางานที่ได้รับมากำนันก็จะเป็นงานที่พัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นส่วนใหญ่นะคะ